สวัสดีครับ เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Collect All Pets นะฮะ map ที่ทำสัตว์เลี้ยงได้ออกมาค่อนข้างน่ารักนะครับ ดูสวยทุกตัวเลย แต่ว่า map นี้นะฮะ ก็คล้ายๆกับ Pet Simulator นะครับ คือไม่ใช่ว่าระบบเหมือนกันนะ ที่คล้ายกันก็คือเวลาในการเล่นนะฮะ ใช้เวลาในการเล่นนานมาก นี่ผมฟาร์มมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ตอนนี้ได้เงินมา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยฟาร์มทั้งคืนเหมือนกันได้มาประมาณ แปดสิบ ล้าน เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านที่ฟาร์มมาเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่พอนะฮะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงสูงสุดที่เรามีตอนนี้คือโปรติเกียสนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่ขั้นสูงสุดนะ ขั้นสูงสุดคือ mythical นะฮะ ผมยังไม่มี ยังไม่ได้สักตัวเลย ตู้นี้มัน สามจุดห้า ล้าน เรามี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หาร สามจุดห้า ได้ประมาณกี่ตัว สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบ ตัว ต้องใช้ ห้า ตัวรวมเป็น อ่า โปรติเกียส หนึ่ง ตัวนะครับ ก็หาร ห้า เข้าไปอีก อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ประมาณนี้ผมว่าได้ ได้แค่ไม่กี่ตัว นี่ขนาดฟาร์มทั้งคืนนะ เป็น map ที่ทำสัตว์เลี้ยงสวยแต่ว่าเล่นค่อนข้างยากนะฮะ คือตัวช่วยในการเพิ่มจำนวนในการรับเหรียญเนี่ยมันมีอยู่ แต่ว่ามันเพิ่มมาแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ใช้เงินเยอะด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตมาที่ผมยังไม่ได้ก็คือเรื่อง Shiny นะฮะ นี่คือตำรา Shiny หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะ มีเป็นคู่มือให้เลยนะครับ อ่า สัตว์เลี้ยงที่เราเปิดได้หรือว่ารวมได้เนี่ย มีโอกาสที่จะออกมาเป็น Shiny นะฮะ เราสามารถรับได้หนึ่ง Shiny Skin นะครับ ต่อหนึ่งชนิดของสัตว์เลี้ยง ซึ่งถ้าเกิดเราสัตว์เลี้ยงไปรวมหรือว่า rebirth เนี่ย skin ของ Shiny ยังอยู่นะฮะ คือหมายความว่าถ้าเกิดเราเปิดได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ รอบต่อไป เหมือนกับว่ามันจะอัตโนมัติในการใส่ skin นี้ให้นะฮะ เป็น skin นี้ทุกตัวที่เราเปิดได้ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิด แล้วก็ตัว Shiny เนี่ย เพิ่ม damage ขึ้นมาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะฮะ นี่คือความสามารถของ Shiny นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้เป็นแต้มของสัตว์เลี้ยงนะฮะ ที่เราเปิดได้เป็น Shiny นะครับ ถ้าเปิดได้เป็น Common Shiny ก็ได้แค่หนึ่งแต้ม Uncommon ได้สามแต้ม Rare เป็นห้าแต้มก็ตามนี้เลยนะฮะ แต่ว่าผมยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่เป็น Legendary นะครับ ยังขาดอีก อีกแค่สี่ตัวเองเหรอ สี่ตัวเองฮะ ที่ผมยังไม่ได้ Legendary มันมี Prodigious อันนี้น่าจะเป็น Ascent ใช่ไหม แล้วก็ Mythical นะฮะ เพราะว่าการรวมสัตว์เลี้ยงเนี่ย ที่เป็น Ascent มันใช้สัตว์เลี้ยงที่เป็นชนิดเดียวกัน สาม ตัวนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะ อันเดิมก็คือรวม ห้า ตัวแบบไหนก็ได้ รวมเป็นขั้นสูงกว่า แต่อันนี้คือรวมชนิดเดียวกัน สาม ตัวนะฮะ ถึงจะกลายเป็น Ascent นี่คือการรวมแบบใหม่ในขั้นใหม่นะฮะ เงินที่เราฟาร์มมาจะพอหรือไม่ ต้องมาลองดู จริงๆผมอยากจะเปิดตู้นู้นมากกว่านะ เพราะว่ายิ่งเราเปิดเยอะ เราก็จะมีโอกาสได้ Shiny มากกว่า แล้วก็ตอนรวมด้วยนะฮะ มีโอกาสออกเป็น Shiny แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดเปิดตู้นี้เนี่ย ห้า ตัว ราคามันสูงกว่าเปิดตู้นี้ หนึ่ง ตัวนะครับ อ่า ตัวนี้ได้แล้ว สองร้อยสิบแปด แล้วนะฮะ ตอนนี้แต้มผม ตรงประตูตรงนู้น สองร้อยสี่สิบ ตัวเดิม อ่าฮะ ตัวเดิม เปิดไป เปิดไป ตัวละสามล้านนะฮะ เงินหายไปสิบล้านแล้วแป๊บเดียว หายไปเร็วมาก อ่า ตัวใหม่ ผีเสื้อ เรามารวม เอาอันนี้ออกก่อน รวม Legendary นะฮะ รวมไปเลยนะครับ ให้กลายเป็น Prodigious ซึ่งน่าจะครบหมดแล้ว เราต้องใช้ตัวเดียวกันสามตัว ผมมีแล้วสองตัว อันนี้มีสองตัว อันนี้มีสองตัวนะครับ ตัวไหนก็ได้อีกหนึ่งตัวมารวมกัน เอ๊ะ มีแล้วเหรอตัวนี้ อ่าฮะ มีแล้ว อ่ะ รวมต่ออีกตัวหนึ่ง โปรดิเกียส เป็นตัวไหน น้องหมาครบสามตัวแล้วใช่ไหม ครบแล้ว แต่ว่าผมใส่อยู่ อย่างนั้นขอรวมก่อนแล้วกัน เพราะว่าเขาขุดอยู่นะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา ผมจะได้ mythical สักตัวหนึ่งไหม น้องแมว เอ้า ผมได้มาแล้วไม่ใช่หรอ Thundercat หรือว่า skin มันซ้ำกันหรือเปล่า Thundercat ผมเคยได้แล้ว Thundercat อยู่ใน นี่ไง อ๋อ Thunder Kitten แล้วก็ Thundercat จากลูกแมวกลายเป็นแมว แต่ว่ามันเหมือนกันมากเลยนะ ต่างกันตรงไหนเนี่ย ดวงตาฮะ ดวงตาแล้วก็สีต่างนิดหน่อย ตัวใหม่โอเค รวม อืม เจ้ามังกร รวมได้อีกตัวไหมได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ผึ้ง หมดแล้ว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ฮะ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับ พวกเรารีบขุดเร็ว เงินทองหายากจริงๆ ขุดเยอะๆเลย จริงๆ เมื่อคืนที่ฟาร์มเนี่ย ตอนที่ไม่ได้ เอ เอฟ เค ฟาร์มนะฮะ วิธีที่เร็วที่สุดคือการขุดจาก อ่า คริสตัลอันใหญ่ในโซนนี้นะครับ ใช้วิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอตรงที่เป็นคริสตัลอันใหญ่ในโซนนี้ แล้วก็ยืนฟาร์มตรงนั้นไปนะฮะ มันเร็วกว่า ได้เยอะกว่า ยิ่งห้องที่มีหลายคนเนี่ยช่วยกันขุดได้เยอะนะฮะ เซิร์ฟ วี ไอ พี ไม่เหมาะกับการฟาร์ม ต้องหาห้องที่คนเล่นเยอะๆ อ่ะ เปิดต่อ หมดเร็วมาก อือฮึ เจ้ามังกรก็ครบแล้ว สามตัวเหมือนกัน ถ้ามังกรเราใส่อยู่หนึ่งตัวพอดี โอเค รวมได้ฮะ มังกรสามตัวนะฮะ รวมเป็น Ascent กลายเป็น นี่โปเกมอนหรือเปล่าเนี่ย ชลิสาดิซดอนใช่ไหม เหมือนเลย แสดงว่ามันเป็นกลายร่าง การกลายร่าง ถ้าอย่างนั้น mythical เนี่ย ก็คือตัวนี้สามตัวรวมกัน โอ้ ผมต้องรวมตัวนี้ให้ได้อีกสามตัว โอ้ เป็นเรื่องยากมาก คือต้องให้ออกมาเป็นมังกรตัวนี้ทั้งหมดเลยอะ ฟาร์มกันเหงือกแห้งเลยฮะ นี่ยังไม่ได้ไปอัพอะไรพวกนู้นเลยนะ ดามง damage แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ส่วนข้างบนนี้มันมีให้เก็บนะครับ ผมปีนขึ้นไปเก็บบ้างแล้ว แต่ว่าไอ้พวกตรงนี้ขี้เกียจปีน มันเป็นตู้นู้น ก็เลยไม่ได้เก็บนะฮะ มันมีตรงนู้นอีกอันหนึ่งอ๋อ ตรงนี้ด้วย เวลาน่าจะ cooldown แล้ว นี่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 ฟรีหนึ่งอัน สามล้าน เอามา อ่ะฮะ รอเปิดประตูตรงนี้ สองร้อยสี่สิบ ตัว โอ้โห ผมว่าไม่พอ ไม่พอแน่เลยฮะ ผมว่าไม่พอแน่เลย เออ มา อือฮึ เจ้าแมวรวมไปเลยนะฮะ ยังไงก็ต้องรวม น้องหมา อ่ะ ห้าตัว โอ้โห น้องหมาอีกแล้ว น้องหมาห้าตัวแล้วอะ ถ้าทางน่าจะได้น้องหมา ร่าง mythical ก่อนนะฮะ เพราะว่าใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะ เก้าตัวใช่ไหม หนึ่ง สอง ขาดอีกสี่ตัวฮะ อ่ะ มารวมน้องหมาก่อน จากร่างนี้นะฮะ Werewolf พับ กลายเป็น นี่ Moonlight Hunter อยากได้มังกรมากกว่า มังกรมาหน่อย เหลือร้อยล้านแล้ว โอ้โห เงินไปเร็วมาก ใช้เวลาเล่นนานมากแบบนี้ ฟาร์มมานาน แป๊บเดียวเท่านั้น หมด หมดเร็วจริงๆ อือฮึ ตัวมังกรนะฮะ จะกลายเป็นอะไร เรามีกี่ตัวมังกร สามตัวพอดีเลย อันนี้ครบไหมห้าตัวครบ อือฮึ พึ่ง อ่ะ มารวมน้องหมา เอ้ย คนละตัวกัน Gatekeeper ฮะ คนละตัวคือตัวนี้เมื่อกี้ Wolf พึ่ง สามตัวมา อืม มังกรต้องเปิดอีกตัวหนึ่งฮะ มังกรมีสองแบบ มีชลิศาสตร์กับมังกรเมื่อกี้ โอเค รวม โอ้ เงินหายไปเร็วมาก รวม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  มังกรหน่อยเหอะ อัมล่านะฮะ กลายเป็นอีกร่างหนึ่ง นี่ เท่ขึ้น Night Sky Wyvern แล้วก็เปลี่ยนมา อือฮึ ได้ Ascent มาห้าตัวแล้ว ใช้เงินไปเกือบหมด เปิดให้หมดไปเลย หมดแล้ว ตัวสุดท้าย เจ้า Legendary เราขาดตัวไหนไหมครบแล้ว Legendary อ่า ตรง Epic ยังไม่ครบ Umbra ได้แล้ว เจ้า Cinder ได้แล้วนะฮะ ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว ร่างสูงสุดที่เป็น Mythical น่าจะยังไม่ได้นะฮะวันนี้ โอ้โห นี่ฟาร์มทั้งคืนนะ พึ่งมาอีกตัวหนึ่งโอ้ไม่ได้ครับ หมดแล้วเนี่ย หมดเร็วมาก เปิดตั้งนาน รวมแป๊บเดียว อือฮึ หมดแล้ว รวมตัวไหนได้ไหมได้น้องหมาอีกตัวหนึ่ง อีกสองช่องยังไม่ได้เปิดนะครับ ตรงนี้ ใช้กี่ล้านนะ ยี่สิบห้าล้านกับ น่าจะห้าล้านหรือเปล่า สิบล้าน ในการเปิดใส่สัตว์เลี้ยงได้อีกสองตัวนะฮะ เนี่ยคริสตัลต้องเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้หมด แล้วก็มันจะ spawn มา แล้วเราก็รอฟาร์มไปเรื่อยๆ เขามีที่นั่งให้นะครับ <laughs> เหมือนเขารู้ ว่านั่ง เอ เอฟ เค ไปเลย มีระบบแบบฟาร์มเองอัตโนมัติ เนี่ยสัตว์เลี้ยงสูงขึ้น พลังสูงขึ้น แต่ว่าเงินได้เยอะขึ้นมา ไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะฮะ เปลี่ยนเป็น Ascent หลายตัวแล้วนะครับ ไม่มี Legendary แล้ว พลังขุดเยอะขึ้น แต่ว่าเงินที่ได้มาเนี่ย มันยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะฮะ คือมันฟาร์มยาก เก็บเงินยากมาก อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ